สวัสดีค่ะ อยู่กับเลเว่นอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Scooby-Doo แต่ จะมีโปรมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำ โอเค เข้า Google แล้วก็พิมพ์เดี๋ยว ลืมเฉยเดี๋ยวนะคะ F R I V เออใช่ F R I V โอเค ขอโทษค่ะเมื่อกี้ลืมตามจริงถ้าจำไม่ผิดใน F R I V มันเฮ้ยเดี๋ยวทำไมช้า ใน F R I V นี่มันจะมีเกมอยู่เยอะมาก ใช่ไหม แล้วคือ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีเกม Scooby-Doo อยู่ด้วย ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Scooby-Doo กัน โอเค ไหนโอ โอเค อยู่แถวไหนอะ Scooby-Doo ลืมไปแล้วไง ไม่ได้เล่นนานตั้งแต่ปสามปสี่ละ ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ต้องไปพิมพ์คำว่า Scooby-Doo แบบตรงๆใน Google เลย Scooby-Doo Scooby-Doo อืมเมื่อก่อนตอนเด็กๆนี้เล่นบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้มัน ไม่ได้เล่นนานไง บ้านไม่มีเน็ต ตอนนี้มีเน็ตก็เลยแบบมาเล่นมาแชร์เนาะ โอเคก่อน เอ้ย อยู่ไหนปะ เจอแต่เบนเทน โซนิก อยู่ฝั่งนี้ปะ อืมอาจจะเสียเวลานิดนึงค่ะแป๊บหนึ่ง โอเค ไม่ให้เสียเวลาเราไปพิมพ์เขาสกูบี้ดูเลยดีกว่า แต่จำไม่ได้สกูบี้ดูมีตัวอะไรบ้างอะพิมพ์เป็นไทยไปมันคงไม่เป็นไรเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการพิมพ์หน่อยนะคะไม่ค่อยถนัด เอ่มสกู เออมีด้วย F I V แล้วก็ปิดไปก่อนเลย อืม ลองดูก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีที่หาไหมเนี่ย คง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลุงนี้เข้าไปตั้งแต่แรกก็ดี จะได้ไม่ทำให้คุณผู้ชมเสียเวลา ขออภัยด้วย เอ้าไม่ไป เอ้า แล้วนั่นก็สกูบี้ดู โอเค ไปละ เอ้า อดทนหน่อย เอ่อภาคสามอะไรผจญภัยเออนี่เอะ อะไรมัน ยังไม่ทันได้กดเลย อืม รอแป๊บนึงนะคะ อืม อืมฮึ นี่ ไหนดูซิ มีอันที่เราตามหาไหม สกูบี้ดูภาคสามแม่น้ำเชื่อเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราจะเป็นอีกแบบนึงอันนี้คืออะไรอะ โอ้ เอิ่ม what เอ่อ งั้นเราดูไปก่อน สกูบี้ดูแม่น้ำเชื่อสกูบี้ดูในป่า อืม อะไรก็ไม่รู้ อืม เออ ใช่ไหมคะ Pocket Edition ที่บอกว่าจะลง คอมเมนต์มาสิคะ จะได้รู้ว่าเออจะให้ลงหรือไม่ให้ลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนแรกเมื่อคืนก็อัดไว้แหละ แต่ ว่าทำไมมันไม่ได้ยินเสียง เออมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูก่อน เอ๊ะจำได้ว่าซูมได้ เดี๋ยวขอซูม เออไม่ซูมดีกว่าเนาะ เพราะซูมมีปัญหา มาเล่นไงอะ เอ๊ะ ใช่อันนี้เปล่าที่เราจะเล่นเนี่ย คือยังไงวะ มันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว คือให้เราดันหินเหรอ เนี้ย โอ้ รู้สึกจะไม่ใช่อันที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่ตามจริงก็ต้องตัว เราเล่นอันนี้ดีกว่า อันนี้ไว้ข้าวหลังเรามาเล่นไอ้นี่ค่ะ ตอนก็เอาเป็นแม่น้ำเชี่ยวไปก่อนนะคะ ตามจริงมันจะเป็นแบบเรื่องตอนที่แบบสกูบี้ดูกับแช็กกี้แบบมันไปหาพริกอะไรเงี้ย ถ้าคนที่รู้ก็พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ เขาลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ขอลองซูมหน่อย คุณผู้ชมแบบจะได้เห็นเนาะ มันจะเห็นทั่วไหมอะ เดี๋ยว เอ้า ไม่ไปอะ เออ ใช้ยากจริง เออ ประมาณนี้แหละ รอโหลดก่อนนะคะ เออ เออ ถ้าขึ้นเงี้ย โอ้ ไม่ต้องซูมแม่งละ ซูมมันมีปัญหาตลอด เออ เนี่ย โอเค เราก็จะเล่นนี้แหละค่ะ เล่นเล่นไปก่อน โอเค เดี๋ยวเกม เนี่ย มันจะตก อืม คือแบบแช็กกี้กับสกูปี้จะหาพริกไปทำซอสพริก แล้วคือคนนี้คือเขาไม่รู้จะช่วยยังไงอะ แต่เขารู้ว่ามันมีพริกที่สามารถทำซอสได้ แต่ต้องไปที่เนี่ย แต่ว่าแบบมันมีผีอะไรงี้อยู่ ไม่ได้เก่งอังกฤษหรอกแต่ดูๆแล้วน่าจะใช่ แล้วที่จำได้เคยดูด้วย อืม อันนี้เป็นแผนที่
Down by the river. Oh boy!
หืม
Trouble is that the river
โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
dangerous jungle animals. Like, come on, Scoob. If we want to find the peppers, we'd better collect those supplies.
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอซูมดูก่อนแล้วกัน คุณผู้ชมจะได้ดูแบบเต็มเนาะ เออ งี้น่าจะได้ เอ๊ะ มันเล่นไงอะลืม โอ๊ะ ทำไมมันแหลกเงี้ย อ๋อ กดสเปซว่า เดี๋ยวไม่ซูมดีกว่า มันซูมแล้วมันแหลก เอากล้วยให้ลิง แล้ว อ๋อ มีกระทะตรงนี้ด้วย อ๋อ เราต้องไปตีงูเหรอ เออ
I need it. Man, that looks dangerous.
โอเค
It's too wide to jump. Zoink! Why, that bridge is going down, Scoob. How can we get across?
ใช่ไม่ได้ ลอง ถ้าจำไม่ผิดคือ เออ ใช่ด้วย คือใช่ว่าจำได้ เอ๊ะ อันนี้คือ โอ๊ะ เก็ตละ เฮ้ย เฮ้ย เราต้องทำไงอ่ะ อ๋อ เรายังใช้ไม่ได้ เราต้องรอก่อน รอ ฉันรอเธออยู่ เขียวเสือเข้าไปแล้วก็ นี่ใช่ไหม อีกเสือเข้าไป เออเนี่ย พอมันจะออกมา มันก็โดน เออ มันต้องมีกะ อ๋อ เอาไม้ไปโดนไฟใช่ไหม เออ เอ้า แล้วนี้เรา เอ้า เราต้องทำไงอะเนี่ย อ๋อ โอเค แค่นี้แล้วก็ปลอดภัยจากเสือ ต่อไปก็ไล่จระเข้ใช่ไหม โอเค ถ้าจำไม่ผิดคือเราเอาไฟไปไล่จระเข้แล้วเราก็มาเก็บของแล้วก็ขึ้นเรือ รีบไปเก็บของไม่งั้นมันจะกลับมาเองนะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วตรงนี้เรารู้สึกว่าต้องควบคุมเรือ เออ
It's just a statue.
เฮ้อ
What is it, Scoob? Time for a little late evening pre-midnight snack?
อือหือ อันตรายแม่น้ำเชี่ยวอะไรเงี้ย โอเค รอก่อน เอ่มขึ้นลง control โอเคโอเคเดี๋ยวลองดู เออ เข้าใจแล้ว กด enter ป่ะ กดลงซ้ายขวา control โอเค แล้วเราจะไปต่อไงอะ กดตรงไหนอะ ลืมไม่ใช่แหละอ๋อ control อ๋อ บางทีเราจะเจอตัวอะไรใช่ไหมเราก็แบบ อ๋อ นี่ใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้ทางจะยาก แล้วคือดูดีตอนแรกเราโดนไอเออ เราโดนไอเสือมันหลอกจนเราแบบจะคนเออ เนี่ยแหละ เออเราก็ว่าละเฮ้ย พุ่มไม้จะมีพวกนั้นอยู่ จำได้ อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจะเล่นอะไรเงี้ยเอ้ย ปรับไม่ทัน ปรับไม่ทัน เฮ้ย จะตายแล้วเนี่ย มันเล่นยากมากเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชม เฮ้ยเล่นยากว่ะ เฮ้อ ตอนเด็กๆก็เออนั่นนั่นนั่น นั่น โอ้โห เราไปทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิดเหรอ เอ๊ะ โอ้โห เริ่มใหม่เลยค่ะ
Think I can help? But Mister Culpepper, sir, doesn't your company make Fives Full Fire Sauce?
เร็ว
Well, that's true, Shaggy. And they'll
งั้นเราลองไปเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่า เพราะมันยากกว่าเรื่อง โอ โอเค งั้นเราลองไปหาเกมอื่นเล่นบ้าง สกูบี้ดู สกูบี้ดู เอ่อ หาก่อน จำได้ว่ามีอยู่อันหนึ่งสนุก กว่านี้อีกอะ ถ้าจำไม่ผิด มันมีอีกไม่ใช่เหรอ ตามจริงกะจะมาแนะนำไอ้ F R I V นั่นแหละ เอ่อ แป๊บนึงนะคะ อาจจะเสียเวลาหน่อยนึง <laughs> หน่อยนึงนะ โอเค เดี๋ยว มันต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ ถึงจะเจอ ตอนนั้นเคยเจออยู่ ทำไงดี นี่คืออะไรหนึ่งอะไรเงี้ย เกมสกูบี้ดู สกูบี้ดู สกูบี้ดู ในป่า ลองดูไหม เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่เราจะลองดู เพราะจำไม่ได้ละ อื ม เดี๋ยวคราวหลังเราอาจจะมาเล่นเกมอื่นนะ ไม่แน่ถ้าเกิดเล่นเกมสกูบี้ดูอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะอาจจะไปเล่นเกมใน Friv จบ เป็นแบบเป็นการปิดท้ายเนาะ โอเครอกัน รอแล้วรอเธออยู่เร็วๆคุณผู้ชมเขารอใช่ไหม ไม่ใช่พูดงี้แล้วไม่มีใครดูนะไม่เอา เอออะไร ข้ามไหมฮะ เดี๋ยวกดไป คือตามจริงอะไรอะขึ้นลง control เออจะลองดูอะเกมอะไรฟะ control ไอ โอ้ยอะไรวะ มันคือ โอ้ยังกับเกม action เขาเรียกว่าเกมอะไรเกมยิง กด control เพื่อยิงกดขึ้นลงโอ้ควบคุม กด control รอค้างเลยแล้วกัน lag มาก เออเกมง่ายไปปะเนี่ย เออเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่ง่ายไป แต่เล่นมันจบๆไปเล่นให้แพ้เมื่อไหร่วะค่อยนะ เรายิงนี้เลยแล้วกัน <laughs> เป็นคลื่นเลย <laughs> ถ้ามีในการ์ตูนก็ดีนะสกูบี้ดูปล่อยลำแสงอะไรเงี้ย ปิ้ว ปิ้ว เสียงรัวมั่วหมดแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปอ่ะ อืมคุณผู้ชมมันง่ายไปปะ คือไอ แม่น้ำชอคือถ้ามันมาเริ่มต้นใหม่ก็จะเสียเวลาไง แล้วคุณผู้ชมก็ไม่ได้มีเวลามาดูอะไรตลอดทั้งวันจริงไหมล่ะ เฮ้ยคราวก่อน Don't Shot the Poppy ยังไม่ผ่าน เออช่วยจะว่าไปเล่น Don't Shot the Poppy ให้จบๆเลยไหมเดี๋ยวรอคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้เล่นอันนี้ เออไม่ต้องรอละเรานั่นเลยดีกว่าแท็บใหม่ เราเล่น Friv ต่อเลย เอ วี ไม่ใช่เอ้ยทำไมเป็น ภาษาไทยลืมลืมดูตัวอะไร จะทำไหมว่านั่นไงไม่ทัน F F I V ขึ้นมาดี เราก็จะหาเกมใน Friv เล่นเลย อืม หลายๆคนก็มาเล่นได้นะ Friv สนุกดี เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง ไม่ใช่เผลอๆมาเจอไอเกมอะไรอะเกมสกูบี้ดูในนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวอาจจะเงียบสักพักหนึ่งนะคะ ขอหาเกมมันที่น่าจะสนุกแล้วก็เล่นยากหน่อย ง่ายเกินเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ มีเกมอะไรบ้างวะเนี่ย เอาเกมโซนิกไหมไม่รู้ดิ มันกลัวบางคนจะเบื่อโซนิกอะ จะว่าไปสกูบี้ดูเมื่อก่อนมันมีเยอะมากนะ เดี๋ยวนี้มันหาไม่เจอแล้วไม่รู้ทำไม อันนี้ มันมีอยู่เกมหนึ่งด้วยไม่ใช่เหรอที่อะไรอะ มา คิดมาซากี้เหรอ อะไรจากจีใจเกินร้อยอะไรเงี้ย มันสนุกดีนะ เคยเล่นอยู่แบบมันปั่นจักรยานเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน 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 อืม อืม เอ๊ะ เดี๋ยว ไอเกม ไม่ใช่ว่าเขามีอัปเดตมาแล้วเอาเกมนั้นออกนะ เพราะปกติเกมนี้จะไปอยู่บนๆเลย เออ งั้น เดี๋ยว ขอลองหาดูอีกที เผื่อจะจะได้เล่นเนาะ ไมวาซากิ เอ้ย มัน มัน ไมวาซากิมันเหมือนชื่อตัวละครในเรื่องนะว่า ไออะไร Monster University อะ ไม่อยากเรียกแล้วเรียกผิดมัน ไม่สมควร อืม แล้วเราก็หาไม่เจอที่เล่นไปเถอะ เออเกมนี้แหละ เคยเล่นอยู่จำไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นแบบให้เรายิงปืนอะ อืม มันกำลังโหลดค่ะ เน็ตอาจจะช้าหน่อย แต่ก็โอเคนะ นี่เพ เออ ใช่ใช่เกมนี้แหละ ชอบเล่นอยู่บ่อยๆ ตอนที่เป็นเด็กอาจจะชอบเล่น สคิปเลย เนี่ยต้องมายิงไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวบอกเขาว่าเราเป็นตัวไหน โอ้เร็วเร็ว เร็ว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 คุณผู้ชมจะดู ประมาณ เออ ใช่ สลับมันจะชอบแบบเด้ง เนี่ย เราต้องเป็นสองตัวเนี้ย เอ๊ะ เล่นไงวะ โอเค โอเค เอ้า เอ้ย อ๋อ กดคลิก กดคลิกซ้ายเพื่อยิง เล็งก็เลื่อนเมาส์ขึ้นลง อย่าโดนฉันนะ โดนทีนี่คือเลือดลด โอเค ไม่ต่างกัน ตาเราละ ไอไอตัวนี้มันก็เอาแต่นั่น ต้องยิงไกลๆ อุ๊ย จะโดนไหมวะ อย่างน้อยโดนกัปตัน เออ แสดงไม่โดน สูงเกิน อืมอย่ายิงนะขอร้องอย่ายิงโดนฉัน เอ้ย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  ลุ้นแป๊บเออไม่โดนไออีนี่ เฮ้ยเหนื่อยใจกับไอ้น้องชายเรา ประมาณนี้ เอ้ยต้องต่ำลงอีกหน่อย เล่นยากไม่ได้ไม่ได้เล่นยากคือจะพูดว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยแบบ เล่นได้เฟลมาก เอ้ยอย่าโดนนะ เฮ้ย อุ้ยดีนะมันไม่ โอ้ยรำคาญนี่มากเลยแม่งใส่แว่นใส่อะไร โดนไหม เออ นี่แหละ เอ้ยทำไมไม่เดินมาตรงนี้ก่อนเราจะได้โดนกระแทกล่ะ บางทีนี่กระแทกนี่มาโดนนี่ด้วยนะลบแปดสิบโอเคเลือดจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวพอตัวเราตายตัวด้านหลังเราก็มายิงแทนเราค่ะเดี๋ยว โอเค เนี่ยพอตัวเราตายปุ๊บตัวด้านหลังก็จะมาแทนเอ้ยเอ้ยอย่าตก เอ้ยเอ้าน้องเราตกไปแล้วอ่ะ ถ้าถ้าเราตกน้ำไปก็คือหมดสิทธิ์ตัวนั้นก็ถือว่า ไม่ได้เล่นเลย เล่นดีๆนะ ฆ่าไอ้นี่ก่อนก็ได้ เราค่อยฆ่าลูกน้องมัน เก้าตาย โอเค แต่อีนี่ละต้องเล็งไงเดีย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ ประมาณนี้ใช่ไหมงั้นเราก็ขึ้นอีกหน่อยตรงนี้ ตรงนี้น่าจะโดนน่าจะโดนเออตกน้ำไปเออเราชนะแล้วค่ะ เยี่ยมชนะ โอ้กว่าจะเข้าใจกว่าจะอะไรได้ น้องเราไม่อยู่ไม่ อะ เราสามารถซื้ออาวุธได้ค่ะโอเคไป อืม เริ่มมันจะมีสามตัวแล้วตอนเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรชนเผ่าไวกิ้งอะ <laughs> เราจะได้กลิ้งแล้ว ไคกิ้ง โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยคือชดเชยไปเลยแล้วกันแล้วคือตอนนี้ไม่มีอะไรทำ ยิงตอนตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเมื่อกี้ก็ลืมเล็ง เอ้ยเออโดนด้วย เอ้ยกระแทกโดนนี้ด้วยเอ้ยเยี่ยมว่ะ ใช้ได้ใช้ได้อย่างเงี้ย อันนี้ลบยี่สิบสี่ ตัวนี้น่าจะลบเยอะหน่อยนะ ลบเจ็ดเจ็ดเยี่ยม เราจะเล็งเอนี่โอเคเราจะดูตอนนี้นั่น มันอยู่ระดับนี้ อืม โยนขวานขวานก็ยังอยู่ในมือมันอะ ประมาณนี้แล้วกัน โดนด้วย ลงน้ำไปซะ ลูกบอลน่าจะไปโดนไอตัวนี้เนาะ ตรงนี้ ดูดิโยนขวานเอาขวานก็ยังอยู่ในมือมันนะ อยู่ตรงนี้สูงขึ้นหน่อยนึง ระดับนี้ ลองดูดิ โอ้ เฟลมาก โอเคเราเล็งใหม่ดี อืม ประมาณนี้ เออยังโดนเว้ย เดี๋ยวไอ้เจ้าหลังมันก็จะเด้งบอลเรากลับ น่าจะตายนะเออตายเยี่ยม ไอ้นี่ละตายนี่บ้างละ แกเตรียมตัวตาย นะขวานในมือมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ขอให้ไม่โดนเออเฟลนะแก เออไม่ต้องเล็งสูงมากกว่าไม่เล็งสูงเกินนะ นั่นเหนาว่าแล้วอย่า เล็งสูง โอเค อืม ประมาณสักตรงลูกมะพร้าวดีกว่าเอ้ยโอ้โอ้อย่าตกลูกไม่น้องฉัน ไม่รู้จะเรียกว่าน้องหรือว่า ว่าลูกดี ประมาณนี้เนาะน่าจะได้ เฮ้ย เราต่ำลงอีกหน่อย หน่อย ลิงประมาณกลางลำตัวมันแล้วกัน อุ้ยโอ้ยโชคดีนะเนี่ยไอ้ไอ้นั้นมัน ช่วยรับแทนเรา แกเตรียมตัวตายแทนน้องฉันไปเลยขอให้โดน สูงขึ้นอีกหน่อย โอ้ยเราก็ต่ำเกิน กากมากเลยเราเนี่ยด่านสองก็จะไม่ผ่านแล้ว เอ้ย ไม่โดนเว้ย ประมาณนี้จะได้ไหมได้เนาะ นั่นโดนด้วยตกน้ำไหมตกด้วยโอเค กว่าจะเล็งได้ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ขอจบแค่นี้แหละก็เล่นถึงด่านสองก่อนเอาไว้คราวหน้าค่อยเล่นไปเรื่อยๆนะคะบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกด ซับกด อย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์นะบ๊ายบายจริงๆ